หอยหอยหอย กินว่า เฮ็ดจานเท่าไหร่ใหญ่
เฮ็ด30จ้ะ
เอาพี่ตัวในมัดหนึ่ง ถามเฮ็ดเอาพี่ตัว เอาพี่ตัวจ้ะ
ให้ตู5 บาทจ้าเอาไปมา
จะไปใส่หมกเขียดหน่อย มีผักชีลาวบ่
มี
เขาใส่หมกเยอะเนาะ เขาใส่หมกเขียดบ่เหรอ
เขาใส่เขียดนี่ล่ะ
ใส่บ่
แม่น
ต้นหอมยัง ผมเป็นจักเขาใส่แต่ผักอีตูซื่อบ่
สิแกงก็คือหมก
หมก
แล้วทุกคนใส่หอมใส่ซีลาวใส่ต้นหอมใส่ซีลาว
บ่ใส่ดอก
ปลามันขายโลจักบาท ตัวตายเลยนะ แล้วตัวเป็น
นั่นเลือกได้นะจ้าโลละ20จ้า
ผัดไทยผัดไทย จักขวด เอาขวดหนึ่งจ้ะ ดีบ้าง เฮ็ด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 
40ซื้อผักหวาน อุ้ยบักหอย
ใส่
บักหอย
ไม่จะแซ่บแท้
น่าเป็นตาแสบน่าหอยเซอ
ขายจังไดนี่
แม่ค่ะขายจังไหนจ้ะ เบิดถุง80 บาท
<laughs> ถุงเท่าใดจ้ะ เฮ็ดได้วะ ซื้อ <laughs> ว่าเสหมกกินจักค่ำมาตอนนั้น <laughs>
ไม่ใช่นู่นจะมีผู้ใด
เออ เออไปจับไปแม่
นี่แหละ
กินเห็ดอะไรนะ
ของเราเป็นแท่งสี่เหลี่ยม มีเครื่องหมายตราเรือกลไฟ มี
ขายอยู่ตลาดสดพุ่น
หอยตายเยอะหมดแล้ว
จะเสียไป
เจ้าเฮ็ดนาเกียได้เด้อ ยัง บอกว่าเราผู้ใดเนาะว่าฉันบอก ก็ยังไม่จับเขียดบ่ได้อยู่ว่า ที่บ้านเห็นว่าผู้เฒ่ามันตามเขียด
มีหอยเปล่า
จะไปออกมาดี
บาท 10 บาท 10 บาท
ยังได้ก็ซื้อยามนั้น
แล้ว
คนหลาย
ไปบ่ได้
ใส่ลายไหมคะ2 โล 100เหมือนกันนะจ๊ะ โลละ60จ้า2 โล 100เลยค่ะ
160อันนี้2 โลป่ะจ๊ะ
จ้า100ค่ะ
2 โล 100อันนี้หอย ข้าไปผัดบอกเหรอ
ใช่ค่ะ ผัด ธรรมดาก็ได้ใส่พริกเผาก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ อร่อยจ้า
กินอะไรวะ
เออ เดี๋ยวนั้นกำลังมากบอกกำลังมากเลยเหรอ
แซ่บมากเลยจ้ะ
กรอบนะจ้า
หอย
เด็กตรงนี้ไหมนะ
กินอยู่บ่จ้าน่ะ ฝนตกทางได้ที่ไม่กินนู่น เขียนหน่อย
มาแล้วอันนี้
มันกำลังแตกบุกมาดิ
โลละ100อ่ะ โลละ120
หาเราได้ไหม ปลามาเก้าคือเก้าไม่
ของมาเนี่ย
ยังก็ค่ะ
ได้ อย่างผมนะ ลูกลมอย่างแม่มันหัวลงได้ก็ได้เงินไม่ได้เงิน
เอาบ่จ้าเอาบ่
แต่หัวไม่รู้เลยอย่างนั้นน่าจะโกนหัวเลย เนี่ยแรงแรง แรงล้วนๆเลยไหม มันหลบเรา เฮ้ย ร้อน ไม่ไล่เกิดไม่ ไล่ตรงไปต่างประเทศ เออพาไปเที่ยวแม่ใช่ไหม เออพาไป